อันนี้บรรยากาศเศร้าหน่อยครับ เศร้าหน่อย มันมีคืนหนึ่งที่เหน็บหนาวมากนะครับ ผมรู้สึกเป็นไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดแล้วก็เจ็บคอครับ เจ็บคอมากแล้วก็ไข้สูงวัดไข้ได้ประมาณ 39 แล้วหนาวสะบั้นเอาเสื้อผ้ามาใส่หลายตัวนะครับ อากาศที่อเมริกาก็หนาวอยู่แล้วนะครับ เอาเสื้อกันหนาวมาใส่3ตัว แล้วก็เอาเสื้อโค้ทมาใส่อีก แล้วก็เอาอีกคลุมผมหัวมาใส่ เอาหมวกมาใส่ แล้วก็คลุมโปง แล้วก็มีฮีตเตอร์อีก มันก็ยังไม่หายหนาว หายาแก้ไข้ก็ไม่มี หายาลดอาการอักเสบของคอก็ไม่มี เวลาคุณจะสั่งยาอักเสบเนี่ยที่อเมริกาหรือเมืองนอกบางประเทศเนี่ยนะครับ ต้องมีใบสั่งแพทย์ ใบสั่งยาจากแพทย์ ผมหนาวสะบั้นมาก แทบจะขาดใจตาย หนาวถึงขั้วหัวใจ แต่ผมไปบอกใครไม่ได้ เขาจะเป็นห่วง ผมอดทนหนาวสะบั้นถึงขั้วหัวใจทั้งคืน และผมก็ได้สัจธรรมเรื่องหนึ่งว่า ชีวิตมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ตายครับ ตายเป็นผุยผงเป็นธุลีกลับคืนสู่ธุลีดิน สังขารไม่มีอะไรเที่ยง ชื่อของเราชื่อของ CEO มหาชน ต่อให้จะทำดีกับผู้คนกับครอบครัวกับญาติพี่น้องแค่ไหน ชื่อเราก็ค่อยจางหายไป อาจจะในปีแรกปีที่สองแล้วก็หายไปจากความทรงจำของคนที่เรารัก ไม่นานครับ เพราะฉะนั้น สัจธรรมข้อนี้ได้ค้นพบตัวเองเมื่อบั้นขั้วสุดท้ายที่ก้นลึกของหัวใจเลยครับ ที่มันหนาวสะบั้นจนเป็นน้ำแข็งเลยจนรู้สึกว่าหัวใจมันเป็นน้ำแข็ง ผมมองเห็นความตายครับ ผมมองเห็นสัจธรรมครับนะครับ ว่าเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ไอเดียมาบอกทุกคนว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยถูกต้องไหมก็คืออยากทำอะไรเราทำครับ ที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อยากเที่ยวอยากกินขี้ปี้เยี่ยวอยากดูแลสุขภาพ อยากรักษาสุขภาพให้มีอายุยืนยาว อยากจะบอกรักใคร อยากจะดูแลใคร อยากจะกตัญญูรู้คุณอยากตอบแทนบิดามารดาทำเถอะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน ไม่มีรู้เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาเปรียบกัน ไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เก็บเงินไปถมตายไปก็เอาไปไม่ได้ อย่างผมเนี่ยไม่ต้องคอยให้รวย ผมใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในชาตินี้เลย แต่ไม่เอาเปรียบใครนะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับ แล้วก็ปลงได้หลายอย่าง คนที่เคยเอาเปรียบผมคนที่เคยอะไร ผมก็อโหสิกรรม เมื่อกลับมาผมก็แผ่เมตตาและอโหสิกรรมเลย ใครด่าว่าร้ายผมยังไงก็ตาม ไม่มีใครดีกับเรา ไม่มีใครรักเรามากที่สุด ไม่มีใครเกลียดเรามากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นอุทาหรณ์บทเรียนจากคืนที่เหน็บหนาวถึงขั้วหัวใจของผมในคืนนั้น มันสอนผมเยอะครับ ลองฟังไว้เผื่อได้ประโยชน์ครับ เผื่อได้ฉุกคิดแล้วเริ่มต้นทำอะไรให้ดีๆ ให้ตัวเอง ทำอะไรให้ตัวเองมีคุณค่าครับ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม CEO มหาชนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ